สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2018 เป็นวันที่ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีกันย์มาที่ราศีตุลนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีตุล เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวศุกร์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีตุลค่ะ วันที่ 4 พฤศจิกายน ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีกันย์มาที่ราศีตุลนะคะ อยู่จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2518 ทีนี้เขาย้ายมาปุ๊บเนี่ยเขาได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความแข็งแกร่ง ความหนักแน่นก็ได้ เป็นตัวของตัวเอง ได้อะไรมาก็เป็นของเรา ทีนี้ของคุณเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือน ตนุ ตัวตนของคุณเองเลย กับดาวเจ้าเรือนมรณะ มากุมลัคนาคุณ เราก็มาดูกัน ตนุมาอยู่ในเรือนตนุนะมากุมลัคนาคุณแสดงว่าตัวคุณนะ จะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความแข็งแกร่ง มีความคิดเป็นของตัวเอง มีความมั่นคง ดาวศุกร์ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เกิดขึ้นด้วยนะคะ รักสวยรักงามก็ได้ อีกอย่างหนึ่งไหม อาจจะมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นก็ได้ อาจจะทานอาหารเก่งก็ได้ น้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้บริบทแต่คนก็ต้องไปดูว่า สิ่งที่พูดเนี่ยจะมากน้อยเพียงใดอยู่ที่พื้นเดิมของคุณว่าดาวศุกร์คุณน่ะ อยู่ในเรือนอะไร และ รอบอายุดาวศุกร์คุณตำแหน่งดีหรือเปล่านี่มันก็จะต่างกับตรงนี้นะ ทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเหมือนกัน มรณะกุมลัคนาเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อนนะ มุมบวกแสดงว่า ดาวศุกร์กุมลัคนาตัวคุณนะอาจจะมีหัวพลิกแพลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแหละ ก็ดูว่าคุณทำอะไรตอนนั้นอ่ะ คุณอาจจะมีการพลิกสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นก็ได้ค่ะ หรือมีลางสังหรณ์แม่นขึ้นก็ได้ บางคนก็อาจจะ มีการสัมผัสเรื่องสิ่งลี้ลับลี้ลับได้ อันนี้บอกก่อนนะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ซึ่งไม่ได้เป็นซะทุกคนนะ ตรงจุดนี้นะคะ หรือบางคนน่ะ อาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย ทำให้ตัวคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ มีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะ แต่ก็ต้องรู้ว่าณจุดนั้นน่ะคุณจะมีเรื่องอะไรนะคะ ก็ต้องรู้ตามสถานการณ์แต่ละคนเนาะ ทีนี้เรามองในมุมลบบ้าง มุมลบก็คือ ปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ ความซุ่มซ่ามของตัวเองเนี่ยก็เป็นอุปสรรคเหมือนกัน เพราะบางคนเนี่ยชอบเดินชนตรงนู้นชนตรงนี้ก็มีใช่ไหมอันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึง หรืออาจจะมี บุคคลอื่นนี่แหละ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่เป็นปัญหากับตัวคุณนะคะ นะ ก็ต้องดูนะตรงจุดนี้แต่ละคนมันแตกต่างกันเนาะ รวมถึงโรคภัยก็ได้ ถ้าโรคภัยเนี่ยนางก็มองว่าเป็นเรื่องของ เป็นดาวศุกร์เนี่ยโรคภัยนี่จะเรื่องของคอหลอดลม ก้นกบ มดลูกต่อมลูกหมากก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ แต่ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม หรือเรื่องโรคภัยน่ะเป็นเนี่ยอาจจะเป็นไม่มาก เพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนของตัวเอง ถ้าเป็นอาจจะเป็นไม่เยอะยังรักษาหายได้ แต่เพียงว่า อย่าปล่อยให้เรื้อรัง ถ้าปล่อยเรื้อรังปุ๊บบางคนอาจจะต้องใช้ระยะเวลาการรักษาเกิดขึ้นไหม ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นไหม แต่ละคนแตกต่างกันนะคะ เพราะมันต้องประกอบด้วยพื้นเดิมดวงของคุณด้วยว่าดาวศุกร์มีความโดดเด่นมากน้อยเพียงใด รอบอายุอีกจังหวะรอบอายุนี้ดาวศุกร์คุณอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือเปล่านะคะ ก็ต้องดูแต่คนนะ เราไปปรับเปลี่ยนกัน ทีนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ยดาวศุกร์ก็ยังเป็นตัวแทนเรื่องของเงินกับความรักได้ บางคนเนี่ย อาจจะมี ได้เงินอะไรเข้ามาพอคุณมีเงินปุ๊บ ก็อาจจะมีคน มายืมเงินคุณก็ได้ หรือ บางคน ได้เงินมาแล้ว อาจจะเก็บเงินไม่อยู่ เอาไปทำไรล่ะบางคนไปซื้อของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ หรือบางคนอาจจะไปศัลยกรรมเสริมความงามก็ได้นะคะ เห็นไหมมันก็อาจจะมีเงินเข้ามาแหละ แต่เข้ามาพอเรียกว่าเป็นเกษตรเป็นของตัวคุณเอง แต่มันจะมีจุดที่คุณต้องมีเรื่องให้ใช้จ่ายของแต่ละคนเนาะ บางคนจะได้ค่ารักษาพยาบาลก็ได้นะคะ ก็ต้องดูไป ทีนี้ถ้า เรามองในเรื่องของความรักมากความรักคนมีคู่เนี่ยมองอย่างนี้ว่า ดาวศุกร์เป็นเกษตรเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ หรือคู่ครองคุณน่ะเป็นคนมีเสน่ห์ ทีนี้ อาจจะมีคนอื่นเขาเข้ามาชอบ อาจจะชอบตัวคุณเองก็ได้ หรือคู่ครองคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่ก้าวขาออกไป ปัญหาไม่มีตามกลับมานะ แต่ให้มองในมุมกลับที่ว่า ถ้าเราหรือคู่ครองเราเนี่ยไปเจอคนสวยคนหล่อ เกิดชอบขึ้นมา แต่คุณรู้ตัวแล้วนี่ว่าคุณแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณไม่ก้าวขาออกไป ปัญหาก็ไม่มีตามกลับมานะ เรื่องความรักเรื่องเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ที่ต้องบริหารจัดการกันให้ดีๆ รวมถึงอาจจะมีการบางคู่อาจจะมีการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้น ขี้หึงกันเล็กๆน้อยๆหรือมีการงอนกันกันเกิดขึ้นนะคะ ถ้ายังไง มีการงอนกันน่ะก็ง้อกันบ้าง ถ้ามันไม่ถึงว่าจะเสียหายอะไรก็ง้อกันบ้างค่ะ ความรักคุณจะได้ จะได้ไปกันต่อได้เนาะ ทีนี้มองคนโสดบ้างคนโสด คุณอาจจะเจอคนที่ลักษณะคล้ายๆคุณก็ได้นะ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อย่างหนึ่งเป็นคนสวย คนมีเสน่ห์ แล้วทีเนี้ย มันก็มองได้ว่า ไอ้คนคนนี้ที่คุณเจอเนี่ยนะ เขาอาจจะมีคนหลากหลายเข้ามาชอบอยู่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ คุณไปเจอเขาคนเดียว อาจจะมีคนอื่นเข้ามารุมล้อมเขาก็ได้ ทีนี้ก็มองว่า ก็ดูให้ดีๆ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ผิดหวังเรื่องความรักมาก็ได้ หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือเป็นคนที่กำพร้าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ รวมถึงเขาอาจจะมีโรคประจำตัวของเขาก็ได้เหมือนกันนะ หรือเขามีปัญหาอะไรของเขาไหม อ่านที่ตรงดีๆนะคะ ก็ฝากไว้เนาะสำหรับคนโสดอ่ะ ก็ดูดีๆ รวมถึงคนที่หาคู่บนแอปต่างๆก็เหมือนกัน ทีนี้เราไม่มองเรื่องความรัก อาจเป็นหุ้นส่วนก็ได้ ทีนี้หุ้นส่วนเนี่ยคุณดูดีๆนะ ใช้ระยะเวลาหน่อย คือถ้าคุณอยากลงทุนอะไรก็ตาม คนที่เข้ามาที่คุณเจอหรือใครเข้ามาชวนคุณลงทุนเนี่ย สแกนให้ดีๆ ดูว่ามันมีการลงทุนแบบนี้กันไหม ถ้ามัน มีคุณอยากลงทุนหรือเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงกันที่รู้จักกันมานาน 20-30 ปี ยังไงบอกไว้นิดนึงว่า จะลงทุนทำอะไรก็ตาม ขอให้ทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร อย่าคุยกันปากเปล่า เพราะการข้างหน้าเราไม่แน่นอนหรอกว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คุณมีสัญญาที่ไว้ยืนยันกันได้นะคะ อันนี้ดูแต่คนเนาะ ทีนี้เราไม่มองเรื่องของ ความรักหุ้นส่วน เพราะคนไม่มีหุ้นส่วน ไม่มีความรักค่ะ เป็นโสด ไม่มีใครเข้ามาคุยด้วย คุณมีการซื้อมาขายไปกับพ่อค้าแม่ค้าไหมคะ นั่นแหละ ระมัดระวังว่าสินค้าเนี่ยมันตรงปกไหม หรือเป็นสินค้าของก๊อปไหม เป็นสินค้าปลอมไหม สินค้ามัน ครบจำนวนไหม หรือมีการหายระหว่างทางไหม เนี่ย คุณก็ดูให้ดีๆแล้วกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็เป็นคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ